ว้า ได้มาจับกีตาร์แล้ววันนี้ เล่นกับพิณ จับกีตาร์ ได้จับนานเลย เนี่ยอาจจะไม่คล่อง แต่ก็โอ้วันนี้ก็จะได้ร้องเพลงไหมวันนี้ <laughs> ดง มาฟัง เพลงเขมรบ้างวันนี้ สงคราม หรือซองเกรียมซึ่ง มาเรียบ เป็นคนประพันธ์นะแต่ง ขึ้นมา ความหมายใช้ได้ แต่ที่อาจไม่รู้จะจำได้ไหมเพราะ มาเล่นเกือบ ได้30 ปีมั้ง
Memory เองเหลือเยอะไหมตอนนี้
นี่จะมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว
ไม่ล่ะ ไปไหน
ฮะ
memory ไปไหน
memory มันก็เริ่มแล้วก็เสื่อมสภาพไปเนาะสมองเนาะ <laughs> ก็ตามวัย <laughs> ตามวัยคุณวุฒิ
ตามวุฒ <laughs> ตามวัย
ผมก็ไปแล้ว
แล้วฟันล่ะ
<laughs> ฟันก็จากไปแล้วอีกโอ้ สังขารสิ่งไม่เที่ยง มาฟังครับสงครามหรือสงเกรียม มาเรียมได้ดอบ จุมรีบสู่สังเกรียม ชีวิต สักเจียมสังเวยสังเกียมกัมพูเชียสับยุบ สับทงาย สับทงายสับเลีย ตาสู้จับบังคเนียน้ำคเนียเกิดทม เชียมโกลือได้สไร เพียบมัดอ่อง กำมุมกันลอดอลิมโมจับกำพลือ จอแสรจังกาจะสอบเตียดูละลือ กำคลิงพรมทะเลียลือโช มือสังเกลียม เชียมโกลือได้สไร เพียบมัดอ่อง กำมุมกันลอดอดิโมจับกำพลือ จอแส จังกา สอบเตียดูละลือกำพลิงผมทะเลียลือโช มือสังเกลียม ជាជនដួលងាប់ព្រោះដីគិតអត់ចូលគ្នា ប្រទេសកម្ពុជាច្បាំងគ្នាសពយូរថ្ងៃចស្រែចង្ការប្រព្រាតស្រឆ្ងាយខ្ញុំអាណិតគុណម្នាយដែលគិតចាសសកល โอ้หลงเลย អណ្ដាតភ្លើងសង្គ្រាមឆេរៀលវាលផែនដី ស្រកតាស្រកយាយប្រទីផែនដីអត់មានសេរីភាពខ្ញុំឮដៃស៊ូរ៉ូសុំយោមកសន្តិភាពសុំបងប្អូនរួមជាតិកុំក្បត់ជាតិផែនដីខ្មែរសង្គ្រាម សង្គ្រាមលៀងជនជាតិខ្មែរស្លាប់ម៉ែឪបងប្អូនកូនចៅខ្លួនឯងសង្គ្រាម សង្គ្រាមលៀងជនជាតិខ្មែរស្លាប់ម៉ែឪបងប្អូនកូនចៅខ្លួនឯង អូ អណ្ដាតភ្លើងសង្គ្រាមឆេរៀលវាលផែនដី ស្រកតាស្រកយាយប្រទីផែនដីអត់មានសេរីភាពខ្ញុំឮដៃស៊ូរ៉ូសុំយកមកសន្តិភាពសុំបងប្អូនរួមជាតិជកុំក្បត់ជាតិផែនដីខ្មែរសង្គ្រាម សង្គ្រាមលៀងជនជាតិខ្មែរស្លាប់ម៉ែឪបងប្អូនកូនចៅខ្លួនឯងសង្គ្រាម សង្គ្រាមលៀងជនជាតិខ្មែរស្លាប់ម៉ែឪបងប្អូនកូនចៅខ្លួនឯង។
โอ้ นี่ได้จับกีตาร์นาน ร้องก็ผิด <laughs> เล่นก็ไม่ถูก ผมเล่นไปกัน เดี๋ยวจะฝึกให้ดีๆ เพราะนี่เป็นการ
เองยังจำเนื้อร้อง
จำเนื้อ แต่ว่ามันยังสับท่อนอยู่ ไม่รู้ว่า
ไม่ร้องมานานหรือยัง
ไม่เคยได้ร้องเลย
นานหรือยัง
โอ้ ไม่
กี่สิบปีแล้ว
ใกล้เคียง 5-6 ปีมั้ง แต่บางทีมันก็พอจำได้บ้างนะ แต่พอที่เรา มันไม่รู้ว่าท่อนไหนขึ้นก่อน ท่อนไหนขึ้นนะ พอ แต่บางทีไม่รู้
ท่อน 1 2 3
เวลาออก อันนี้มันออกจากเสียงถูกไหมวะ เพราะไม่ได้ร้องนานนะ สำเนียงการออกเสียงอะ
เปล่งออกมา
นี่มันเลยรู้ว่าร้องไป ไอ้สองเกลียวร้องไม่ถึงหรอก <laughs> เพราะอะไรไม่ถึงหรอก
บางทีมันต้องเป็นต้อง